คิดเจไม่เคยเล่นพลังนี้มาก่อนคิดแล้วถึงมา
โอ้ คิดแต่ไม่พลั งยา
พลังที่อะไรขีดกับกัน
มา มา มันจะเหลือเกินนะ เฮลมี่จะด้วยก็ได้โอ้ยแม่ง
ทุย
โอ้ย เฮ้ยพวกมึง เจอ ดีแน่
มาสีวะฮ่าฮ่า
พี่แตก
กูโดน
ฮ่า
จงเจริญกับไม่ครั้ง
เกลียด แต่การ
เอา
ที่
ที่ก็
ล่ะจังหวะนี้เรา
ก็
ตายเลยคน
ต่อแก
อ้ว
ละสม
แม่งเอ้ย
จะต้อง
เสียงแกกูแน่ โอ้ยกูไอ้สัส
อืม ได้เวลา
จิ้มโอ้ยตุ่มหน้ากูอีกแล้วไม่ได้โดนเด็กกูหรอก
เวลาเจมแล้วอย่า
เฮ้ยมาแล้วไอ้คนเลิกเกต
เราจะ เยอะ
เออ
ยำ
เราไปตีต้นเราไปตีต้น
ยำ
แล้วก็ ไปเลยกลัว ไอ้ก็มันอุ้ย โรคจิตเลย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วก็ที่เราเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โอ้ย
เออช่วยด้วย
เดี๋ยวเราไม่ไหว
แม่ง
ว้าฮ่าฮ่าเดี๋ยววันแรกแกก็จะกลายพี่ก๊อตเอง
กูโดนเกลียดกับมาย่า
20 20
20 20
20 เด็ก
คลิกคลิกไม่ได้จะมาคลิกเราเอาไปกูไปกู
จะมาทำขึ้นไปลอยฟ้ากันเถิดแล้วทุกเราไปจับมันทุก
พี่
เออ
คนเถอะ
พี่เต
ไปกู
เจอไปกันเถอะเรา
จะขึ้น
ไป
ก็
ลอยฟ้า
ไปกันเถอะ
พี่เตจะ
ไม่เอาดิโ
มาพี่ก๊อตไป
ขึ้นไป
ไปเที่ยวฟ้ากันเถอะเราไป
เดี๋ยวเวลาก่อน
ปล่อยกู
กันเถอะไปพี่เกิด
และพี่ พี่
กูจะเอาเมียมึงมาเป็นเมียน้อย
พี่ว่าอย่าลงใช่ไหมเดี๋ยวพี่เตจะทำจะให้พี่ก็
น้อยกูเฮ้ยปล่อยก็ซิล่าก้อย
และ
ไม่
ในเวลาตายแล้วมึงบ๊ายบาย
ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วยกูไม่อยากเป็นอุกกาบาต
ไม่นะพี่โก้ของกูใหม่นะโอ้ว้าว
เช่นโลกเตะไม่น่ารอดแล้วล่ะตาขนาด ว้าว โอ้แรงมหาศาลเต็มที่เลยว่ะ
โอ้มันมาแล้วโอเค
รู้สึกเยอะได้
สุด
ตอนนี้ฐานะตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้
คนเบาๆหน่อยนะเพื่อนอันนี้เราหน่อย
เป็นของเราเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยได้เลย
อะไรวะกวนหลังกู แม่งโอ้ยไปบ้านกอซิล่าไหวไหม
ทำอะไรอ่ะ
ฉันได้ทำผิดที่ต้องทำแต่ฉันเจอใครกูจะฆ่าไป
มาสิ
เอาล่ะเวลา ฉันจะฆ่านะไอ้มังกรสามหัว เข้ามา
เข้ามาเลยกูจะเด็กหัวมึง
ยะ เติมหงิด
ไฟ
โดนยากนี
กระ ว้า
่
หายไปผงฝง
นายจงอยู่ชีวิตต่อไป
ไม่นะเพื่อนกู มึง
อีก
ได้เวลาเอาคืนยาได้เวลาเอาก๊อตพี่ก๊อตไปขายแล้วเหลือ
เหลือนายคนเดียวแล้วเหรอก็ซิล่า มึงมานี่ซะให้กูจับมึง
พี่ก๊อตเอ๋ยให้ค่อยละเนี่ย
มึงการอะไรกับกูโอ้ย
กูต้องการโลกเป็นยังไงแล้ว
รัดไม่รัด
รัดโคกิน
เออทุกคนได้เวลาสุภาแล้วเรายำยำย
จุดทำตุลเจียว หมดให้สมสน
อ๋อพลังอ่ะ
ำดู จบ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 
ดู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 
จบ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 ยำ
ดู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 
ดู โอ้
โอ้ยแป้ง
ด่วนเลยคือแล้วแล้ววิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วแน่จะไปไหน
มาแล้วเร็วๆ ให้กู
ให้ โอ้
เฮีย
พี่ก๊อตทิ้งอะไรให้เราไว้นะสดสดสิ
กูคือเนื้อสดสดไม่มีใครได้แล้วกูเท่านี้ของกูอยู่ตรงนี้โว้ยเอ้ยกูต้องน้อยตายมันแล้วเนี่ยแม่เลี้ยวมึงต้องให้กูแดกไส้ซอยจูเซฟเซ่
ที่ของขวัญอย่างนี้ใครจะอดใจไหวล่ะ เอ้ยกูต้องตายตรงนี้เหรอเนี่ย
แม่งเอ้ยกูต้องการได้ไฟ
ชูนิ้วกลางไหมโดนหนักเลยเฮ้ย
จะไหลไหมเฮียมาใหม่วะ
กัดฆ่ามึงอะไร
โอ้
ได้เวลาของข้าออกร้องอีกแล้ว แก
นี่ โอ้ไม่โดน
ไปกูโดนแก
นี่เลยโอ้ยกูเลยคิดเปียกไปยังสู้กับกู
นี่คุณเลยวะเนี่ยเฮ้ยมึงน่ากลัวที่มึงเย็นดีนะ
ใช่เวลา ไอ้ต้นไปเลย
ตู
เว้ยรู้ตัวเกินเออเว้ย
เฮ้ยพี่ก็ทำปีโคทำกู พี่ปีกูอยากจะขี้แล้ว
เปียกจะขี้แล้ว เออช่วยเจ้าโอ้ยอย่ามีขโมย
เยี่ยอย่าขโมย
ไม่ สลายเฮ้ยผู้ใดผู้ตายดิเฮ้ยไม่เฮ้ย โอ้ไม่เลย โอ้ยเลย
ตู
แกคุณรู้เหมือนกันว่าจะ
เหยียบกับ ติดตามค่อยเด้ออุตส่าห์
ช่วยว่า
อะไรคนฉันมีกูจะได้กูคงตามไปนาน
ทำคลิปแบบนี้ให้มาให้เลยนะเนี่ย เร็วนี่นะ